วันนี้พาเพื่อนๆมาชม พระกริ่งนะครับที่วัดบวรนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ อยู่ถนนพระสุเมรุนะครับเพื่อนๆ วันนี้ตรงกับวันสงกรานต์นะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมา ส่งน้ำพระนะครับ แล้วก็พามาชม วัตถุมงคลของวัดบวร นี่ครับพระกริ่งสวยๆวันนี้ตามติดไปด้วยกันนะครับ พามาชมพระกริ่งและก็วัตถุมงคลภายในวัดนะครับ ตามไปเลยครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาวัดบวรอีกครั้งนะครับ ตรงกับวันสงกรานต์นะครับ เพื่อนๆก็เลยมาส่งน้ำพระ ก็ถือโอกาส ถ่ายวัตถุมงคลให้เพื่อนๆชมด้วยนะครับ แล้วก็บรรยากาศ วันสงกรานต์ให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ก็พามาชมวัตถุมงคลอีกครั้งนะครับ เคยมาแล้วครับรอบหนึ่งครับ วันนี้ก็ มาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ วันนี้ทางวัดได้เอาวัตถุมงคลมาให้เช่าบูชาตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับ100อุ้ยสวยมากเลยครับ พระนางพญา นี่ครับ100สวยมาก นี่ครับเพื่อนๆสวยๆตอนนี้มาก็ได้นะครับ เพื่อนๆยังมีให้เช่าบูชานี่ครับ200พระไพรีพินาศนะครับเพื่อนๆ200สวยมากเลย แล้วก็พระกริ่งนะครับนี่ พระกิ่งโภคทรัพย์ โอ้ยสวยสวย สวยงามเลยครับ แต่ละรุ่นนะครับของวัดบวรไม่ผิดหวังนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ราคาไม่ได้สูงนะครับ หลักร้อยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ500ก็มีครับ นี่ พระกริ่งสวยๆทั้งนั้นเลย ออกแบบได้สวยด้วยนะครับเพื่อนๆนี่กล่องน้ำเงินกล่องส้มก็มี ก็ราคา500สำหรับ พระกิ่งนะครับ ของวัดบวรนะครับเพื่อนๆน่าเก็บน่าบูชานะครับ เพราะว่าต่อไปก็จะ หายากนะครับ และก็จะมีมูลค่าเพิ่มนะครับ นี่พระอุปคุต200เพื่อนๆพระอุปคุต อู้สวยสวยสวย ตอนนี้ยังมีนะครับเพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาได้นะครับ ถ้าใครอยู่ไม่ไกล สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในด้วยครับเพื่อนๆตามผมมา นี่ครับเพื่อนๆด้านในนะครับก็จะมีวัตถุมงคลให้เช่าบูชาที่นี่ด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่พาชมนะเป็นด้านนอกนะครับนี่อยู่ด้านในนะครับเพื่อนๆนี่ เยอะมากครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ สวยๆเด็ดๆทั้งนั้นนี่พระเนื้อผงก็มีนะครับ น่าเก็บมากเพื่อนๆ เจ้าหน้าที่ก็ให้การต้อนรับดีนะครับนี่เราอยากรู้ พระองค์ไหนรุ่นไหนเขาก็จะแนะนำดีๆครับนี่ สำหรับเจ้าหน้าที่อยู่ที่วัดบวรนะครับเพื่อนๆ สวยทั้งนั้นเลยครับ นี่เพื่อนๆ พระอุปคุต200อุ้ยสวยสวย นี่ พระอุปคุต ผมชอบแต่พระกริ่งเนี่ยพระกริ่งเขาออกแบบได้สวยจริงๆ ผมถือว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับเพื่อนๆราคา โอเคอยู่นะราคาไม่ใช่แบบ สูง เพราะว่าการออกแบบสวยนะครับแล้วก็กล่องที่ใส่ก็ ดูดีอะครับดูดีแล้วก็น่าเก็บน่าบูชานะครับ แล้วก็ราคาก็ พอเหมาะนะครับไม่ถึงกับแพงมาก สำหรับ พระกิ่งวัดบวรนะครับเพื่อนๆน่าเก็บน่าบูชาจริงๆเพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมากันได้นะครับดูสิผู้คน แวะมาเช่าบูชากันไม่ได้ขาดสายนะครับ สำหรับวัตถุมงคลทางวัดบวรนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ มาสรงน้ำพระนะครับ แล้วก็จะเข้าไปกราบขอพรนะครับ หลังจากชมวัตถุมงคลแล้วนะครับก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบ พระในโบสถ์นะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะขอพรนะครับ เป็นเหมือนปีใหม่ไทยนะครับสำหรับวันสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้ FC ที่เข้ามาชม สุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีกันทุกคนนะครับรวยๆนะครับ สำหรับพระอารามนี้เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชไทยถึง4พระองค์นะครับ แล้วก็พระประธานในพระอารามนี้มีความแตกต่างจากวัดอื่น คือมีพระประธาน2องค์นะครับเพื่อนๆและล้วนมีความสำคัญเนื่องจากเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณได้แก่ พระพุทธชินสีห์ซึ่งอัญเชิญมาจากวิหารทิศเหนือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยอัญเชิญมาทั้งองค์ราวปีพ.ศ. 2373 นะครับและพระสุวรรณเขตหรือพระโตหรือหลวงพ่อเพชรพระประธานองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานไว้เบื้องหลังพระพุทธชินสีเป็นพระประธานองค์แรกของอุโบสถวัดนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากไหว้พระประธานในโบสถ์แล้วนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมานี่ครับ มากราบขอพรพระอุปคุตนะครับ สำหรับพระอุปคุตก็เป็นพระภิกษุองค์สำคัญองค์หนึ่งในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช นะครับ อุปคุตมีความหมายว่าคุ้มครองรักษานะครับพระอุปคุตเป็นพระที่เป็นที่นิยมนับถือของชาวอินเดียและก็มอญนะครับและชาวไทยยวน และก็ คนอีสานนะครับสมัยก่อนพระมอญได้นำพระบัวเข็มมาถวาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในตอนที่พระองค์ผนวดนะครับ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ยังทรงกล่าวถึงความเป็นมาในพระราชนิพนธ์ พระราชพิธี12 เดือนด้วยนะครับ พระอุปคุตก็จะมีความหมายเกี่ยวกับชนะมารต่างๆนะครับ และตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆขึ้นไปไหว้ พระไพรีพินาศนะครับ ตามผมมาเลยครับเพื่อนๆนี่อยู่ด้านบนนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับเพื่อนๆร้อนสุดๆเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมากราบขอพรกันนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะกันมาได้นะครับที่วัดบวรนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับแล้วก็มีคาถาด้วยนะครับเพื่อนๆคาถาบูชาพระไพรีพินาศนะครับ นี่ก็จะมีคาถาให้เราท่องนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ เขาก็จะมี กรงล็อกไว้อย่างนี้ครับ เราก็กราบขอพรด้านนอกนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ รวยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่แถวกรุงเทพอยู่นะครับ ถ่ายวัดตามกรุงเทพอยู่ ก็รอชมนะครับว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับ ถ้าหลังจากสงกรานต์ก็อาจจะเดินทางไปต่างจังหวัด ที่มีวัด เกจิดังๆในอดีตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเพื่อนๆ ถ้ายอดวิวดีมันก็อยากไปนะครับต่างจังหวัด ก็รอชมกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ